ขยายหน้าจอแป๊บ
เร็วเร็ว
บี เอส อยู่ บี เอส อยู่หน้าวับ หน้า
อย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะ
บี เอส หน้าวับ บี เอส หน้าวับคนวิ่งกลางนะ บี เอส วิ่งกลาง
โอเคหน้าวับมาหน้าวับมา
บี เอส วิ่งกลาง
หน้าวับขวาล่างขวาล่างมาเพื่อนขวาล่างมา ขวาล่างมา
เออรู้แล้ว
เออ ขึ้นขวากลางมาขวากลางมาขวากลางมาไอเฟรมมันอยู่ไหนเฟรม
บี เอส อยู่ในน่าจะอยู่ในกรง
อ่าขึ้นขวาบนขึ้นขวาบนมาใจเสร็จดึงโดดก่อนนะ มามาขึ้นมาชิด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  ตกนอกดิตกนอกดิ ชิดไว้ชิดไว้ชิดไว้รอรอรอชิดไว้รอชิดไว้รอนะ มามามาสามสองหนึ่งไหลเข้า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 เข้ามาตัดมา ตัด เข้ามาดึงโดดขยับเข้าไปเรื่อยขยับเข้าไปเรื่อยโดดสวย โดด
ออกไปเยอะนะ
ฟังฟังตี้เราแยกซ้ายมานะวันนี้ตี้เราแยกซ้ายมาเก็บให้หมดโดด สวยเพื่อนโดด โดดสวยกลับเข้ามากลับเข้ามารวม
แป๊บนึงผมโดนดำอยู่
อ่าโอเคเข้ามารวมซ้ายนะแป๊บนึงผมเอาเด็กเข้ามาก่อน แยกไว้กระจาย ตี้เรามาซ้ายนะเออ กูกำลังเปิดมาเนี่ยรอแป๊บนึง
ตีเราอยู่ขวาตีเราอยู่ขวา
อ่าโอเคแยกขวามาแยกขวามาอ้าว
มาแล้วก็มาตีตีตีกระทืบหลายครั้งด้วยกันครับคุณผู้ชมครับมีความคืบหน้าในการ
เบียร์หน้าวาร์ปมาแล้วนะเบียร์หน้าวาร์ปมา กระจายดีกระจายดีกระจายลอยดี
พาเราไปไหนวะ
ไหนอ่ะวิ่งไปแดงให้
ไม่อยู่ซ้าย
ชิดแล้วนะมันชิดแล้วนะมันชิดแล้วนะมันชิดแล้วนะเนี่ยมันเข้ามาแล้วตาตัดดิเพื่อน
อ้าวเฮีย
ตา
ไม่ติด
ดึงโดดไปดึงโดด โดด
เลยยังไงมาไง
มาคุมหลังแท่นมาคุมหลังแท่นมาคุมหลังแท่น ที่เราคุมหลังแท่น
มีกูอยู่เดียวยาว
สวย
พักงานพักงาน
เข้ามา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  ฟังนะฟังนะฟังนะสามสองหนึ่งออกมาดิออกมาเก็บข้างนอกดิออกมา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 เก็บข้างนอกดิออกมาตัดเนี่ยตัดดึงโดดไปดึงโดด สวยเพื่อนลงไดกลางมาไดกลางมาดึงโดดสวย ต่อไปต่อไปขึ้นมาขึ้นมาเล่นกลมหน้ากงขึ้นมาเล่นกลมหน้ากงเหมือนเดิมขึ้นมาขึ้นมา สวยเก็บหมดไหลเข้ากงมากลับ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 เข้ากง
เฟรมเขายืนขวานะเฟรม
กลับเข้ากงมากลับเข้ากงมา
ผมมายืนซ้ายอยู่คนเดียวเมื่อกี้
กลับเข้ากงมา เข้ากงมาตี้เรามาซ้ายมาซ้ายจานตี้เรามาซ้ายที่เรามาซ้ายเลยวันนี้ตี้เรามาซ้ายเลย ที่เรามาซ้ายกิวเรามาซ้าย
ไอ้เคียวิ่งโคตรเร็วเลยจัด
วิ่งไปดูเลย
อ่ะมาซ้ายมันชิดแล้วนะมันชิด
เนี่ยมันอยู่มันอยู่ซ้ายบนอยู่ซ้ายบนซ้ายบนมีซ้ายบน
โอเคโอเคโอเค อ่ะบัตต้มมาบัตต้มมาทุกคนบัตต้มมาวิ่งเข้ากงมาเข้ากงอย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะมันชิดแล้วนะ รอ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 
มันเข้านะ
เอ้ยมันเข้ามาตัดเนี่ย แต่ยินแช่โดด สวยเพื่อนตัดไปตัดไปเอาให้อยู่โดดถอยมาคุมหลังแท่นที่เราถอยมาคุมหลังแท่นถอยมาคุมหลังแท่นตัดได้มาโดด สวยฟังนะไหลออกมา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 ตีกิวพันไหลออกมา ออกมา อ่าตีเราอ่ะตีหลักอ่ะเข้ามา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 ตีเราอ่ะตีหลักเข้ามาเดี๋ยวให้กิวพันออกไปลื้อเข้ามาเข้ามาเข้ามาแยกซ้ายแยกซ้ายแยกซ้าย เด็กนะเด็ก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 ตีเราแยกซ้ายตีเราแยกซ้ายมา ตีเราแยกซ้ายมา
มีมันมีพาไล่ดามอยู่ในกรงอ่ะเอาเอาให้ตายเลย
มันวิ่งกลางแล้วนะ
มันเชื่อมมาเดี๋ยวข้างในตัดไม่ได้ เอ้ยเด็กปะเด็กปะ
มันวิ่งกลางแล้วครับ
เด็กปะอ่าโอเคโอเคเอ้ยมันชิดแล้วนะมันชิดแล้วนะมันชิดแล้วนะหยุด buff นะหยุด
ตัวโลโลแดงให้หน่อยโล
buff รอนะหยุด buff รอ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  เข้ามา ถ้าพาเข้ามาดำมังกรนะมังกรนะมังกรบ่อยๆนะ
โอ้โหเฮียแตกเลย
ไหนเฟรมอยู่ไหน
เนี่ยมันอยู่หน้าวาร์ปอะมันจ่อแล้วเล่นไปเลยเล่นไปเลย
แตกอยู่ไหน
หน้าวัดหรือหน้ากง
เอ้ยหน้ากงหน้ากง
กินแล้วโล
โอเค โอเคโอเคฟังเงาแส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 งเงา
กูตายแบบเฟรมเกิดไหม
ผมเกิดแล้วผมเกิดแล้ว
เสร็จสามสองหนึ่งไหลออกมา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 เก็บนอกเก็บนอกตัดตัดเนี่ยตัดโดด ตัดไปเพื่อนเอาให้อยู่เอาให้อยู่ ฟังตีหลักกลับเข้ามาตีหลักกลับเข้ามากลับเข้ามาในกรงกลับเข้ามาในกลับเข้ามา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 
ผมคลิกไม่โดนเลย
เข้ามาตัดข้างในเข้ามาตัดข้างในเข้ามาเข้ามาเลยเทเข้ามา เนี่ยตัดได้มาโดด
เออโอเค สองมากินเหล้า โอเค
ตัดเดี๋ยวเอาให้อยู่เอาให้อยู่
ตั้งมาพลอย
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน มาเนี่ยตัดได้หลังมาโดนเลย เข้าไปตัดข้างในเข้าไปตัดข้างในเข้าไปตัดข้างใน
เอาให้หมดเก็บให้หมด
เข้ามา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  เอาให้อยู่นะเอาให้อยู่ตัดได้นะตัดได้
ไอ้เหี้ย
พาดำไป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 พาไล่ชุบคนได้
ไอ้กง
ไปโดนดำว่ะเฮ้ย
ชุบคนเลย โอเคโอเคบัตรบัตรส้มมาบัตรส้มมาขอโทษเอามาเอามาเอามาบัตรส้มมาบัตรส้มมา
ขอล็อกอินทีนึงไฟโดนดำ
ไปนะจานไวนะไวนะไม่ต้องออกนะไม่ต้องออกนะเนี่ยมันเข้ามาตัด ตัดเพื่อนตายดีสวยดึงโดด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 ตัดไปตัดไปอย่าไปยืนแช่กิ้วอย่าไปยืนแช่กิ้ว
เออ ไม่เอา
ตัดไปเอาให้อยู่เอาให้อยู่เข้ามาเล่นข้างในเข้ามาเล่นข้างในเทมาซ้ายหน่อยเทมาซ้ายเทมาฝั่งซ้ายเทมาช่วยตัดฝั่งซ้ายหน่อยสวยจาน โดดโดดเก็บให้หมดอย่าไม่วิ่งอ่า
เสียบเสียบเสียบ
หน้าแท่นเอาหน้าแท่นหน่อยหน้าแท่นโดดหน้าแท่นหน่อยสวยจานจานทุกคนนะครับ ตัดไปตัดไปตัดไปใครตายกดเก้านะใครตายกดเก้าเลย ใครตายกดเก้าใครตายกดเก้า อ่าเข้ามาครับเข้ามาเข้ามาแยกซ้ายเหมือนเดิมที่เราแยกซ้ายเหมือนเดิมรอบสุดท้ายแล้วจาน
แต่ไปกำลังกำลังไปเมื่อกี้กูตาย
การโทษทีตัดไม่ทันเมื่อกี้โทรศัพท์เข้า
อ่าชุบคนหน่อยครับชุบคนหน่อยครับพระชุบคนหน่อยพระชุบคนหน่อย
ในดูหนาวไม่มีแดงไฟนะ
เออวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วรอใจเย็น
อ่า
กันดีๆนะ
ไปแดงกันปะ
อย่าเหม่อนะ
กันดีๆนะครับรอบสุดท้ายนะรอบสุดท้ายนะเฟรมเฟรมดูให้หน่อยมันชิดยังเฟรม
ไม่เหม่อ เนี่ยมันชิดแล้วชิดมาแล้วมันชิดแล้วมันชิดแล้วมันชิดแล้ว
อ่าโอเคโอเคเงาแสงเงาแสงจานรอมันชิดแล้วเงาแสงนะ อ่ะเงาแสงเลยเงาแสงจานจานเงาแสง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 เด็ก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  จานรอจานรอจานรอมันเทเข้าจานรอมันเทเข้า
มันเข้าเนาะ
อ่ะมันเข้าแล้วจานตัดตัด ตัด ดันดันไว้ดันหน้ากงไว้เนี่ยตัวเสียบโดนตัวเสียบสวยโง่ดึงโดดไปจานดึงโดด ตัดไปตัดไปจานยังอยู่นะยังอยู่นะยังอยู่นะจานโดด สวยจานกลับเข้ากงมาครับกลับเข้ากงมากลับเข้ากงมา เข้ากงมาเคจานได้บ้านแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยวอลนะครับ
พอมันไม่ พอไม่มีคนซ้อนมันมันไม่ได้เห็นไหม
อ่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันวอลนะครับ
ขอบคุณที่ช่วยกันบอกใครเอาพอยยืนรอช่องเลยครับ
ตำรวจมาแม่งอยากจะจับพวกกูน้อยกูเลยต้องกลับ